อะไรนะ
สู้เขาได้ไหมเมื่อกี้อ่ะ
โอ้สู้ไม่ได้หรอกเอ็งมาแต่ไหนเนี่ยวัยรุ่น
จะต้องหมอ
ฮะ
นี่เด้มากับลูกพี่
ว่ามากับลูกพี่ มากับเจ๊ใหญ่อีกแล้ว ว่า
อย่า
อุ้ยอันนี้รถใครนี่รถจ่าเซมบ่ ฮะฮะ เดี๋ยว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  ในนี้มันมีแต่ของดีอะไร <laughs> ไอ้รถเขามีดูนะโอ้โห สภาพนี้ยังมีตู้อ่ะ โคตรเท่อะ ไปขุดมาแต่ไหนวะคันนี้
เปิดจนหลังคาเป็นสนิมแล้ว
ฮะ
เปิดจนหลังคาเป็นสนิม
รู้ไหมทำไมอันนี้มันเป็นสนิม เครื่องมันใหญ่ไงมันร้อนปุ๊บฝากระโปรงเป็นสนิมเลย ทำอะไรอีกว่าป่าอีกแล้ว
ไอฟิวหนอ
เฮ้ยเขาว่าเขาว่าเทปนี้มันปะอยู่จริงไหมนี่เห็นเขาโฆษณา
เฮ้ย ไหน
ไหน
ไหน เนี่ยเราต้องลอกด้วย
ยี่เฮ้ยข้างอ๋อนี่
เออใช่ ไอฟิวกันไกล ดูมันนั่งเต่ง
โอ้
หำเทง
อันเนี้ย
นี่
อันนี้เขาว่าแบบปิดทางน้ำปิดอะไรอ่ะ
เอานี่ไปเลย
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวใส่
มันสนอมไหม
แท็กซี่มันเอาไม่อยู่
ขึ้นมาฟิว
นะเดี๋ยว
เดี๋ยวดูจ่าเสมหน่อย
ทำอะไรของมันเนี่ย ตัด
เออ
อยู่ดีๆก็มีงาน
อาจะเอาน้ำไปถังน้ำไปไหน
ใส่อยู่ด้านนี้
ใส่น้ำท่อมนะใส่น้ำท่อมกินนะ <laughs> ว้า
เจฟิว ของเล่นแล้ว
มันปะอยู่จริงไหมปะเอ็งไปซื้อมาแต่ไหนนี่
ดี ไอ วาย
ดี ไอ วาย ตรงนี้นะโอ้บ้านเรามี ดี ไอ วาย แล้ว เห็นพวกคนจีนมันไอ้โอ้ไอ้ฟิวเห็นพวกคนจีนมานะนั่นน่ะปุ๊บแล้ว ติดอันเนี้ยปุ๊บแล้วก็แบบน้ำไหลปุ๊บปิดปุ๊บอยู่เลย
อันนี้ก็อยู่
จริงไหม
เฮ้ย แต่ผมเหมือนมีซิลิโคนอยู่อะเอาซิลิโคนไหม
เพิ่งลองนี่ก่อน
เฮ้ยเหมือนมันจะแน่นอยู่เด้พี่เสม
นี่ไงเพราะว่าอันนี้พี่ก็เอาซิลิโคนยิงไม่ใช่บอก
ใช่
เรียบไปอย่างเงี้ย
ปะถัง
ไปอย่างเงี้ยวะ
เป็นชั้นเนี่ยนี่ใช่
เออเห็นเห็นไหมไอ้ไอ้ทักมันบอกแล้วเห็นไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาตัดนะ
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ได้เลยนี่เก
ไปจะได้ไปก้มแล้วแทงข้างใน
ได้เสร็จแล้ว
จะได้ไปก้มแล้วแทงข้างใน ไปไหม
อันนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านกรวดว่าอยู่โคราชตั้งหลายวัน
เมื่อกี้ไปโละมาดิ
ล้อไหนอีก
อาชี
อ๋อทำไมไม่เรียกด้วย ไปไปไปทำซื้ออะไรอยู่ภาชี
ขี่รถเล่น
เดี๋ยว
ขี่ผ่านเฉยๆ
ได้อะไรไหมตัวสกูตเตอร์อยู่ไหนเสร็จยัง ฮะ เจ๊บูมทำไมทำหน้าแอคจังวะ
หงอยเลยเจ๊มาพากันหงอยเลย
อันนี้เราต้องลอกออกมานี่
ไม่ต้องหรอก
ใช่ไหม อยู่อยู่ใช่ไหม ว่าแถวนี้ทำไมมีแต่รถซิ่งเลยวะ รถซิ่งเยอะจริงๆเลย
ไม่ไม่ไม่วิ่งออกมาแล้ว
เจฟิวเล่นผมแล้วเจฟิว
อยู่ไหมวะ มันจะอยู่ไหมเนาะ
อยู่
กลับกลับบ้านไปนี่ย่านจะถึงเมียดาละ
ไม่ข้างบนมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าข้างล่างมันรับน้ำหนักน้ำมันโยนน้ำหนักลงไง
ตรงนี้ด้วยเด้อเบรกหน่อย
ใช่บ่
ว่ามันแตกถึงนี่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่
ป้าเจ๊ฟิวนั่งเหรอขนาดมีเหล็กกั้นยังแต่อีกเนาะ
เอาไว้
หนักไข่มันเนาะ
มันตากแดดไง
มันกรอบหมดแล้ว
ใช่มันตากแดดเนาะ
ใช่ไหม
อืม
มันต้องถ้าตากแดดมันต้องมีน้ำไว้อยู่ในถังอ่ะ
ใช่
ถ้าแบบเปล่าๆนี่ กรอบหมดด้วย
เออน่าจะได้อยู่คืออยู่เด้
ใช่ไหม
เหนียวดีนะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนใช่ไหม
ขนาด เราเราจะเติมน้ำแล้วน้ำรั่วเอานี่เปะได้เลย
แต่จริงไหม
จริง
เออก็เห็นเขาโฆษณากันแหละเวลาน้ำมันไหลออกปุ๊บแปะรูดเลยปรูดเนาะ
อันนี้ต้องรอมันแห้งก่อนใช่ไหม
มันกันน้ำเดี๋ยวนะ
ไม่บอกเปะอีกชั้นหนึ่ง
กาว
เนี่ยแปะยาวอย่างเงี้ยเลยนะพี่ติ
พอได้อยู่
อ่ะไปแค่นี้แหละมาแวะมาหาเดอะแก๊งหน่อย เดอะแก๊ง
แก๊งขี้กระตือก
ช่างฟวยหัวคิว
<laughs> แก๊งขี้กระตือก